สวัสดีค่ะ พี่น้องทุกผู้ทุกคนค่ะ มื้อนี้จะพามาชมวิถีชาวนาค่ะ หลังจากดำไฮ่ดำนาแล้วไปเลยเนาะค่ะพี่น้อง คลิปที่ผ่านมาตั้งแต่เมื่อเดือนสองเดือนที่แล้วเนาะค่ะพี่น้อง ตอนนี้ข้าวเริ่มออกฮวงนะคะพี่น้อง จะพามาเบิ่งวิถีชีวิตของการไล่นกค่ะ
แดดร้อนว่ะ
พอข้าวออกฮวงค่ะพี่น้อง นกก็เริ่มมาแล้วค่ะพี่น้อง มากินข้าวนะคะ ข้าวนี่นะคะพี่น้องเป็นข้าวนา ข้าวเหนียวเป็นข้าวดอนะคะพี่น้อง มันก็เลยจะถอกเร็วแหน่เนาะค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ ข้าวเขียวขจีกำลังตั้งท้องนะคะ กำลัง ก็บ่ทันได้แก่จัดปานใดดอกค่ะพี่น้อง กำลังออกฮวงนะคะ ก็บ่ทันได้สีทองอร่ามนะคะ พ่อกับหลานๆ ค่ะพี่น้องก็พากันมานี่ค่ะ มาไล่นกค่ะ วิธีของการไล่นกค่ะพี่น้อง เพิ่นก็จะเอาขวดนะคะ ผูกใส่กับเสากับไม้นะคะพี่น้อง ห้อยไว้กับ เอาไม้ตีตีตีให้มันดังป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้งนะคะพี่น้อง แล้วก็แบบนี่ค่ะ ก็จะมีอีกแบบหนึ่ง แต่ก่อนนี่ค่ะพี่น้อง จุดบักกะโพกค่ะ ปัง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 จั่งซี้นะคะพี่น้อง พี่น้องชาวบ้านก็สิตกใจเนาะค่ะ เพราะว่าถ้าเป็นภาคอีสานบ้านเฮานี่ ถ้าได้ยินเสียงประทัดหรือเสียงบักกะโพกนะคะพี่น้อง ก็คือเหมือนกับมีงานศพหรือคนตายซั้นเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยบ่ค่อยได้เอามาจุดปานใดเนาะค่ะ คือว่าถ้าสิจุดบักกะโพกนี่ก็คือต้องนกหลายอีหลีค่ะพี่น้อง คือไล่บ่ไหวค่ะ ทีนี้พ่อกับลูกๆ ค่ะพี่น้อง เพิ่นก็เลยใช้วิธีนี้ค่ะ นี่ค่ะ วิธีที่แบบว่าต้นทุนต่ำ แต่ว่าต้องใช้ความอดทนค่ะพี่น้อง โบกนี่น่ะค่ะพี่น้อง โบกเช้าโบกแลงโบก เคยเห็นปั๊มน้ำมันบ่ค่ะ โบกให้รถเขาเนี่ยค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ จั่งซี้ล่ะค่ะ คือการไล่นกค่ะพี่น้อง การไล่นกคือก่อนสิได้ข้าวมาแต่ละเม็ดเนาะค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งตั้งแต่เหย้าเอาลงไว้เลยค่ะ ตั้งแต่ดำ ตั้งแต่ไถ ตั้งแต่ตกกล้าค่ะ ข้าวให้พี่น้องกินเนาะค่ะ แบบว่าคนภาคกลาง คนหรือว่าคนที่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดไร่ไถนา ก็อยากให้เบิ่งวิถีชีวิตของชาวนาว่ากว่าสิได้ข้าวออกมาแต่ละเม็ดค่ะพี่น้อง เราต้องเอาใจใส่ เราต้องขนาดใดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเราบ่มาไล่นกค่ะพี่น้อง นกก็กินข้าวเบิด ก็สิเป็นข้าวลีบข้าวหยังไปค่ะพี่น้อง ก็สิบ่มีราคา แล้วข้าวก็สิบ่งามเนาะค่ะ นี่ค่ะ ความขยันของพ่อค่ะ ลาวก็พาหลานๆ มาโบกไล่นกไล่อิหยังอยู่ตามทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะค่ะ เพราะว่าอันนี้เป็นนาข้าวเหนียวค่ะ กำลังออกฮวงค่ะพี่น้อง กำลังเขียวเป็นข้าวเม่าอะค่ะพี่น้อง แต่ว่าบ่ทันได้แก่เนาะค่ะ บ่ทันได้แก่ดีปานใดค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องไล่นกไว้ก่อนค่ะ ประมาณจักเดือนหรือเดือนหนึ่งนี่แหละค่ะพี่น้อง หรือว่าประมาณ 2-3 อาทิตย์นี่ก็คือสิได้เกี่ยวแล้วค่ะพี่น้องนะคะ เป็นข้าวดอค่ะ ข้าวเหนียวดอนะคะ ก็โบกไล่นกไปเลยล่ะค่ะ ถ้าบ่มาไล่ซี้นะคะพี่น้อง มันก็มากินข้าว ในจำนวนนกนี่ค่ะ ส่ำนี้นะคะพี่น้อง ก็เอาปักไว้นะคะ ให้มันเห็น ให้มันเห็น มันก็สิฮู้ว่ามีคล้ายๆ กับหุ่นไล่กาจั่งซั้นเนาะค่ะพี่น้อง นี่ค่ะ แล้วอันหนึ่งนี่ค่ะพี่น้อง นี่พ่อลาวแขวนขวดไว้เนาะค่ะ มันก็สิดังโป้งเป้งโป้งเป้งโป้งเป้งอยู่จั่งซั้นนะคะพี่น้อง นะคะ นาที่เคยให้เบิ่งตอนที่ ดำงวดที่แล้วนี่ค่ะ ขวดเหล้าขวดเบียร์ค่ะพี่น้อง แขวนไว้ใส่กับอันนี้กระโบก อันนี้ค่อนข้างสิหนักแหน่เด้อค่ะพี่น้อง เพราะว่าขวดเหล้านะคะ ไม้จนอ่อนเลย <laughs> นี่แหละค่ะพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ เบิ่งว่าวิถีชีวิตชาวนาค่ะ กว่าสิได้ข้าวมาให้พี่น้องกินนี่ค่ะ สิเฮ็ดได้ปานใดค่ะพี่น้อง พุ้นค่ะ โบก อันนี้หนักแน่เนาะค่ะพี่น้อง เพราะว่ามันสิให้ดังป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้ง แต่ว่าอันนี้คลิปบ่มีเสียงดังเนาะค่ะ ก็เลยได้ให้เบิ่งจั่งซี้ นี่แหละค่ะพี่น้อง ชีวิตชาวนา บรรยากาศทุ่งไร่ทุ่งนาบ้านเฮาค่ะ นี่ค่ะ ตอนนี้ทุ่งไร่ทุ่งนาเฮาก็เป็นทุ่งรวงทองนะคะ ข้าวบางเจ้าบางคนเพิ่นเฮ็ดก่อนเพิ่นก็เริ่มออกเป็นเขียวๆ เป็นส่ำข้าวเหมานะคะพี่น้อง นี่แหละค่ะ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮานะคะพี่น้อง ภูมิใจหลายได้เกิดเป็นลูกชาวนาค่ะพี่น้อง เป็นกระดูกสันหลังของชาติค่ะ นี่ค่ะ ก็สิได้ข้าวนะคะ พ่อลาวขยันค่ะพี่น้อง นาทุ่งนี่ลาวเฮ็ดเองนะคะ ตั้งแต่ไถ ตั้งแต่หว่าน ตั้งแต่ตกกล้า ตั้งแต่ดำเองนะคะ ก็จ้างคนนำอยู่ดอกค่ะพี่น้อง เพราะว่าแบกจนแอ่นเลยค่ะพี่น้อง <laughs> บ่แม่นเมาเหล้าเด้อค่ะพี่น้อง บ่แม่นกินแล้วเอามาแขวนเด้อค่ะพี่น้อง นี่คือแบบว่ามันหนักนะคะ ไม้จนแอ่นเลยค่ะ ก็เอามาเสียบไว้ให้ลมพัดนะคะพี่น้อง ให้ลมพัดมันก็จะดังป้องแป้งป้องแป้งป้องแป้ง นกมันได้ยินมันก็สิหนีไปค่ะ นี่ค่ะ วิถีชีวิตอีสานบ้านเฮา ชาวไร่ชาวนาเนาะค่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า